เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่คั่วพริกเกลือค่ะ น่ากินมากค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ เมนูง่ายๆ ไข่คั่วพริกเกลือค่ะ ไปชมเลยค่ะ
อันนี้เป็นไข่ไก่ห้าฟองที่เราเก็บมานะคะ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาไข่ไก่ธรรมดาเพิ่มไปหนึ่งฟอง เห็นไหมคะ ขนาดก็จะต่างกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ที่เราจะมาเก็บเอง ไข่ไก่แจ้นะคะ นี่ มีไก่แจ้หลงเข้ามาที่บ้านเรานะคะ เราก็เลยเอากล่องมาไว้ให้มันไข่เนาะ มันก็มาไข่วันละฟองวันละฟอง เดี๋ยววันนี้เราเก็บ เดี๋ยวเราจะเอาไข่นี่ไปทำไข่คั่วพริกเกลือนะคะ เดี๋ยวเอาถ้วยมา มาเก็บไข่ไป อันนี้สดๆนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกฟองมันมาไข่หกวันนะคะ วันละฟอง เดี๋ยวเราเก็บไปห้าฟอง เหลือไว้ล่อล่อไก่แจ้หนึ่งฟองนะคะ ให้มันมาไข่อีก แล้วเราจะมาเก็บไปทำกับข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ
ได้ห้าฟองนะคะ เดี๋ยวมันเป็นฟองเล็กอะค่ะ ฟองเล็กกว่าไข่ไก่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปใช้ไข่ไก่ร่วมด้วยเนาะ ไปดูกันค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะในการทำไข่คั่วพริกเกลือนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็จะมีไข่ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะ อันนี้ฟองเล็กเนาะ เราก็เลยใช้หลายฟองหน่อย ก็มีกระเทียมสับนะคะ มีพริกขี้หนูสับ แล้วก็มีต้นหอมซอยเนาะ ก็เราจะใส่พริกไทยป่น แล้วก็เกลือนะคะ แค่นี้เองค่ะวัตถุดิบ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไข่คั่วพริกเกลือกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำไข่คั่วพริกเกลือนะคะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ นี่นะคะ เครื่องของเรา เราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ฮะ เราจะเจียวกระเพาะกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เราชอบกินกระเทียม เราใส่กระเทียมเยอะนะคะ เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆให้เหลืองนะคะ เจียวจนกระเทียมเหลืองนะคะ กระเทียมเหลืองแล้ว กระเทียมเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราตักกระเทียมขึ้นก่อนนะคะ โอเค นี่ ไปแล้วก็ตอกไข่เลยค่ะ ตอกไข่ใส่กระทะเลยนะคะ นี่ไข่ฟองเล็กของเราน่ารักมาก ตอกไข่ใส่กระทะเลยนะคะ ไข่แดงลูกใหญ่อยู่นะคะ ไข่แดงลูกใหญ่อยู่ที่เรา ไปเก็บมา เดี๋ยวเอาไข่ไก่อีกลูกหนึ่งนะคะ ไข่แดงลูกเท่ากันเลย
เราก็จะผัดไข่นะคะ ให้ไข่แดงกับไข่ขาวมันเข้ากัน แต่ไม่ทำเล็กมากนะคะ
นี่นะคะ เราก็จะยี นะคะผัดไข่นะคะ ให้ไข่แดงไข่ขาวเข้ากัน ทำเป็นชิ้นๆนิดนึง เริ่มสุกนิดนึงทีนี้เราก็จะใส่เกลือนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่เกลือโปรยโปรยเกลือลงไป เพื่อความมีรสชาติ ใส่รสดีนิดนึงนะคะ เพื่อความมีรสชาตินะ ใส่นิดนึง ใส่นิดเดียวนะ ไม่ต้องใส่เยอะ นะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทยเราชอบเยอะ ใส่เยอะ แล้วก็ผัด ให้เข้ากันนะ รวนๆนิดนึงนะคะ เราทำแบบแห้งๆ หอมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมนิดนึง ชิมไข่คนเรานิดนึง
อืม อร่อย อร่อย
พอแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริก เราก็จะใส่พริกซอยนะคะ ลงไป ผัดค่ะ ใส่พริกซอยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่กระเทียมลงไปคนๆก็พอ เพราะว่ากระเทียมเราสุกแล้วเนาะ โอ้หอมเลยนะคะ หอมพริกกับกระเทียม ใส่หอมซอยได้เลยค่ะ นี่เราไฟแรงๆเลยนะคะ ไฟแรงแป๊บเดียว คนแป๊บเดียว โอ้โห หอมน่ากินมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่คั่วพริกเกลือ น่ากินมาก ปิดไฟเลยค่ะ โอ้ย หอมน่ากินมาก หน้าตาเหมือนข้าวผัดเนาะ แต่ว่ามันเป็นคั่วพริกเกลือนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เมนูไข่คั่วพริกเกลือ ใกล้ๆกันนะคะ น่ากินมากนะคะ ไข่คั่วพริกเกลือค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทำกิน ได้ง่ายๆที่บ้านเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่พริกไทยเยอะๆ เราชอบพริกไทย ไข่คั่วพริกเกลือนะคะ นี่ค่ะ อืม หอม อร่อยค่ะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย